ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องแฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาเชียร์ไปด้วยกันกับเกมแดงเดือด ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เออเนาะ เราไม่ได้ตื่นเต้นกับแดงเดือดแบบนี้มานานมากแล้วอะเพราะว่าเราก็เห็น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 กันอยู่ว่าทีมเรามันไม่ค่อยดีเลยอะอากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ แต่เหงื่อมือออกตื่นเต้นหนักเลย เออ นั่นดิเอาแล้วของพี่อ้นยังนกหวีดยังไม่เป่านะ ขอขอความกรุณาอย่า spoil กันนะฮะ ตื่นเต้นชิบหายเลย เฟสเป็นคนเขี่ยบอล แล้วสัญญาณมายัง มาแล้ว แดงเดือดเว้ย อ่ะกูเสียงดังแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห กักโปลอยไปแล้วไอสัตว์ คาเซมิโร่กูเล่นเขาแล้ว อ่ะแล้วเฟสกูเล่นเอเลียสด้วย เอาที่เอามา เดือดเดือด เดือดกันแต่ต้นเกม คาเซมิโร่จิ้มไปหน่อยนึง แล้วเอเลียสเจอเฟสบวกอีกทีนึง เอาที่เอา ยังไม่ถึงสองนาทีเอาแล้ว ฟาบิโยให้มาครับ เอเลียสถึงซาร่า ซาร่าเจอลูกชอ ซาร่าคืนมาเอเลียสว่างๆเลยแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อก โอ้โหเหี้ยเอ้ย เทนเปิดยามาออกหลัง โอ้โห เพื่อนใจเย็นดิเพื่อนไอ้เพื่อน โอ้โห เพื่อนโหดร้ายกับเราจังเลยอ่ะไอ้เพื่อนเบาดิเพื่อน เพื่อนรีบเหรอ อะไรวะ แล้วอลิซงเปิดยาว มีใครอยู่หลังเปล่า มีสองคน โอเค เฟสมงได้ แต่เทนหนุนมา แล้วมงอีกที ซาร่า ซาร่า เดี๋ยวก่อนโทษ ซาร่าหลุดเข้ามา ซาร่าเจอเฟส แต่เฟสเบียดได้ดี ดีมาก เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ เอ้ย มิคอส ออกมาสวยครับ ดาโลทางขวา ดาโลมีพื้นที่ลากขึ้นมา ให้แอนโทนี แอนโทนี แอนโทนีเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้ติดเซฟ โอ้โห เกือบไปได้ยิงจังหวะแรกเป็นของแมนยู ดูครับแอนโทนีเข้าซ้ายแล้วมีพื้นที่ปั่นเลย โอ้โห โอ้โห อลิซงเห็นบอลครับเลยปัดออกหลังไว้ได้ เกือบไป โอ้ย ยังไงลิเวอร์พูลตามช่องมาลูกนี้สวยครับเอาครับกักโปหลุดมากักโปเจอคาเซเจอวารานยังไปได้ต่อเจอลุมสองคนสามคนแล้วทีนี้เอาแล้วมีจิ้มกันในกรอบเขตโทษแต่ไม่มีอะไรเหี้ยเสียวเอ้ยจ่ายไม่ดีฟาบิโยดักได้ฟาบินโยให้ไปซาร่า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 มีพื้นที่แล้วปั่นลูกได้ข้ามคานเอ้ย โหดร้ายกับกูจริง ลิเวอร์พูลให้กันช่องนี้สวยเทนเติมเข้ามาตรงกลางเทนอเล็กซานเดอร์อาโนให้มาทางซ้ายแอนดรูโรบสันแล้วเข้ายิงลูกนี้ติดลิซันโดมาร์ติเนสโอ้โหเกือบไปอ้าย มาใหม่ครับลิเวอร์พูลให้มากักโปหลบไปหนึ่งเอเลียสเอเลียสจะหลบเฟสยังหลบได้หลบไมค์คนหนึ่งแล้วเอเลียสโยกไปเสาสองโดนมงสกัดออกมาเวกฮอตมงไม่โดนอีกเอาเอาลิเวอร์พูลมาใหม่เอาเอากูให้ตายเอากูให้ตาย แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางโอ้โห ดาวินนูเยสยิงข้ามคานหรือโดนสกัดเกือบโดนครับแมนยูแอนดรูโรสันเปิดมาแล้วนูนเยสโอ้โห ดูภาพช้าครับยังไงโอ้ยติดบล็อกนิดเดียวครับโอ้โหถ้าไม่มีลิซันโดนี่บันเทิงไอ้ยี่อ้าวโอ้โหถ้าไม่ติดบล็อกลิซันโดนี่หายนะ โอเคลูกชอเล่นกับบูโน่ บูโน่เปลี่ยนมาขวาเลยครับแอนโทนีเอาบอลลงสวยด้วยท่าสวยอีกต่างหากแอนโทนีจี้ไปแอนโทนีไปไม่ไหวคืนดาโลครับดาโลให้เฟสเฟสอ้ายแล้วคืนดาโลดาโลเปิดโค้งเสาสองหมกแล้วโอ้โหถากเสาไปนิดเดียวแม่งเอ้ยแล้วโอ้โหบูโน่ โอ้โหบูโน่ได้พุ่งมงโอ้โหบิดมากไป โอ้โห โอ้โห นิดเดียวว่ะ เดเคอา เปิดให้ลูกชอโอ้ลูกชอคนเดียวเลยแล้วเดเคอาเปิดแม่นลูกชอบอลลงสวย ลูกชอเปิดมาแล้วแรดฟอร์ดยิงโอ้โห ยิงแป๊กอีกโอ้โห โอ้โหมันแป๊กอ่ะโอ้โหมันโดนไม่เต็มแม่งเอ้ย ใจเย็นนะเพื่อนแอนดรูโรเบอร์สันเอาอีกแล้วครับมันจะไปอีกแล้วครับแล้วมันจ่ายตัดหลังลูกนี้สวยด้วยกักโปล็อกหลบมาได้แล้วยิงเรียบร้อยเลยสัตว์ ยิงอย่างสวยเลยกักโป โอ้โหยิงอย่างสวยเลยเฮีย แมนยูพลาดนิดเดียวโดนเลยครับกักโปยิงอย่างสวยเลย เดเคอาหมดสิทธิ์เลยครับดูครับอลิซงเบเกอร์เปิดมาและแอนดรูโรสันลากตัดเข้าไปตรงกลางครับแล้วโอ้โห เรียบร้อยยังไงก็ไม่ล้ำหน้าครับเฟสหลังหักเลยวาลานโดนไปอีกคนนึง โอ้ ยอมครับลูกนี้ โดยเฉพาะการจ่ายของแอนดรูโรเบอร์สันและการยิงของกักโป โอ้โห วารานก็บืดไปเลยครับแล้วยิงอ้อมทั้งลิซันโดทั้ง เด เค อาร์ เรียบร้อยจ้ะ โดนสิจ้ะแบบนี้ ลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบครั้งแรกได้ประตูทันทีครับแล้วจะหมดครึ่งแรกด้วย โพสต์ เฟซบุ๊ก แป๊บ ยังไม่ชิบหาย เดี๋ยวรอจบเกมก่อนถ้าจบเกมมาชิบหายแน่นั้นน่ะ เฮ้ยลุกชอยเฮียจ่ายเลยวะเนี่ยเวกฮอตสกิดได้นิดนึงโอเคคาเซมิโร่ไหวไหมคาเซมิโร่ก็ไม่ไหวนูนเยสนูนเยสจะแหวกแล้วฟาบินโยฟาบินโยยกมาซาร่าตบกลับเข้ามาติดลูกชอเอเลียสยัดมาเรียบร้อย สองศูนย์ เลยเฮีย ไปเสียบอลกลางทาง เรียบร้อยต้นเกมครึ่งหลังไปเสียบอลกลางทางลุกชอไปจ่ายอะไรก็ไม่รู้ ทั้งกักโปทั้งนูเยสเลยเฮียโอ้ยลุกชอไปจ่ายบอลเสียจ่ายเข้ากลางแล้วโดนตัดได้ครับคาเซมิโร่ก็พยายามจะตัดแล้วแต่มันบอลไม่เชื่องเท้าแล้วเขาก็ไถไถไถมาแล้วฟาบินโยหยอดมาถึงเอเลียสเนี่ยไม่ล้ำหน้าแน่นอนซาร่าก็ไม่ล้ำตบกลับไปที่แรกก็ติดลุกชอเอเลียสเปิดไปอีกทีเรียบร้อยเข้าหัวนูนเยสเลย สองศูนย์ ไปเลยครับเริ่มมาแค่ยังไม่ถึงสองนาทีในครึ่งหลังโอ้โห ไหลใช่แถวบ้านเรียกไหลกูพูดเลย ไหลไหล อ้าวแล้วเปิดลูกนี้แบรดฟอร์ดยังทันครับย้อนคืนมาให้บูโน่บูโน่ล็อกหลบโคนาเต้มาได้บูโน่ต้องเปิดซ้ายแต่หักมาก็ติดเฮนโดแล้วลิเวอร์พูลจะโต้ขึ้นมากักโปให้ซาร่ามาเอาแล้วครับซาร่าหลุดมาอีกแล้วซาร่าเจอลิซันโดซาร่าโอ้โหเอาซาลิซันโดคว่ำไปเลยแล้วเรียบร้อย สามศูนย์ ไอสัตว์ จบครับจบจบจบครับ สามศูนย์ เสียสองประตูที่ชนิดที่แบบโอ้โหแล้วหลังลอยลิซันโดกูนี่หัวทิ่มหัวตำเลยเป็นกักโปให้ซาร่ามาก่อนครับแล้วซาร่ามาดวลกับลิซันโดลิซันโดหลงไปแล้วแล้วคว่ำไปแล้วแล้วให้มาลูกนี้โอ้โหกักโปยิงอย่างเหนือเลยเฮียมุมแคบโอ้โห โคตรสวยเลยเฮีย โอ้โหเรียบร้อยไอสัตว์สกอร์เดิมกับปีที่แล้วเลยเฮียมาแล้วนูนเยส สกัดกันได้แต่ไม่พ้นแล้วซาร่าสี่ไปเลยจ้า ยิงอย่างสวยเลยปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นอนกันเลยดีไหม ดึกแล้วไงสี่ศูนย์แล้วจ้า <laughs> ไอสัตว์เละ มาอีกแล้วที่ผายนูนเยสเบานูนเยสเบาไอสัตว์โอ้โหเกือบห้าเบาไอ้เหี้ยเอ้ยจ่ายเข้ากลางเสียอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรกันวันนี้จ่ายเข้ากลางเสียบ่อยจังเลย เอ้ยห้าศูนย์แล้วด้วยโอ้โหไอสัตว์กูเปลี่ยนสกอร์รอเลยของกูยังไม่ถึงไหนเลย นูนเยสแฮตทริกไปเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย ห้าศูนย์เลยเหี้ย เอาซะกูยับเลย พอแล้ว นี่ผมไม่ดูบอลแล้วเปลี่ยนไปดูพี่อ้นแทนเอออย่ามาดูเลยกูก็เศร้าอยู่เนี่ย ไม่อยากจะตัดไม่อยากจะตัด reaction เลยกู เออ หกศูนย์เหรอ หมดไรตายอยากเลยกู เออ แพ้หกศูนย์ ครึ่งโหลอ่ะ โอ้โหเอเลียสโล่งๆเลย ใครยิงอ่ะ เอาแล้วลูกชออะไรวะน่ะ เป็นการเสียประตูที่ตลกชิบหายเลยอ่ะ เป็นการเสียประตูที่ตลกมากลูกชอเตะอัดเพื่อนกลับมาโอ้ หกเลยว่ะ เจ็ดเลยเหรอ โห ใครอีกอะ ฟิมิโน่ไอ้เหี้ย ครึ่งหลังโดนหกลูกและแต่ละลูกคือง่ายๆทั้งนั้น อ้าวแฟนบอลวิ่งไปลงไปในสนามโดนเจเกนโดนเจนคอปด่าซะลงไปหาพ่อมึงเหรอ ครึ่งหลังคือสู้เขาไม่ได้เลย ลงมาเล่นแป๊บเดียวคือโดนเลยอ่ะครึ่งแรกเราดีกว่านี้เยอะครับ เรายังมีโอกาสต่อบอลบุกเข้าไปบ้างอะไรบ้างจบเกมครับทุกคน ใช่ตอนนี้นักเตะน่าจะโดนบอสเฉ่งอยู่อ่ะ บอสน่าจะ ใส่ยับอยู่ตอนนี้ เออพี่เออพี่อ้นไปนอนก่อนดีกว่าวะ ดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลุกมาทำคลิปอีก เออพรุ่งนี้นะคลิปสัพยอกหลังเกมไม่ต้องห่วงมีแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้น่าจะต้องตื่นนอนแล้วค่อยมาทำนะครับนะเออตื่นนอนแล้วค่อยมาทำนะขอบคุณทุกคนนะครับทั้งที่เข้ามาเชียร์เข้ามาดูด้วยกันเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่สละเวลาเข้ามาด่าด้วยนะครับเออก็ขอบคุณก็ต้องยอมรับนะครับวันนี้ เราแพ้แบบสู้เขาไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะครึ่งหลัง นะครับไปครับทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี นอนครับพักผ่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นะครับหวังว่าทีมเรา จะ กลับมาได้นะครับจะกลับมาได้นะขอบคุณทุกคนจ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะพรุ่งนี้คลิปสับพยอกหลังเกม สายหน่อยขอนอนก่อน ไว้เจอกันจ้าไว้เจอกันจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ แล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ